สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ เรามีบ้านอีกหนึ่งหลังมาแนะนำค่ะ โครงการนี้นะคะ ชื่อหมู่บ้านบัวทองสี่นะคะ หลังนี้ตั้งอยู่ซอยสองทับห้านะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มาด้วยฟังก์ชันนะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ หน้าบ้านเนี่ยกว้างถึง ห้า เมตรนะคะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้สบายเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ติดตั้งปั๊มน้ำแทงน้ำพร้อมใช้งานแล้วค่ะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยมีการปิดในส่วนของความเป็นส่วนตัวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังคายกสูงค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ร้อนแน่นอน แล้วก็มีการติดตั้งเมทัลชีทนะคะ พร้อมกับรางน้ำหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมฟังก์ชันด้านในค่ะ ประตูบ้านนะคะ เป็นบานสไลด์นะคะ แล้วก็มีประตูมุ้งลวดนะคะ ติดตั้งให้ใช้งานเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาชมฟังก์ชันด้านในค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ในส่วนของโซนห้องรับแขกนะคะ เราแถมในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ก็จะมีในส่วนของโต๊ะนะคะ พร้อมกับโต๊ะกลางนะคะ แล้วก็มีโซฟาค่ะ ในส่วนของด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นมุม built-in นะคะสำหรับวางทีวีนะคะ เรามีการ service นะคะ ในส่วนของปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ้านกว้างมากๆนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ต้องบอกเลยว่าไซส์บ้านนะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับใครที่ชอบบ้านกว้างๆค่ะ ถัดมานะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำนะคะ ทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ย เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะปูกระเบื้องเต็มนะคะ ห้องน้ำน่ารักมากๆเลย ถัดมานะคะ ก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ ซึ่งห้องครัวนะคะ มีการ built-in เคาน์เตอร์ให้เรียบร้อยค่ะ ติดตั้งในส่วนของซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็มีพัดลมนะคะสำหรับระบายอากาศ พร้อมกับมีไฟซ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฟังก์ชันด้านบนกันนะคะสำหรับมุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่เป็นพื้นที่ใช้สอยได้เลยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องใต้บันไดค่ะ กว้างมากๆนะคะ ใครที่มีน้องหมาน้องแมวนะคะ สามารถเลี้ยงห้องนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปดูฟังก์ชันด้านบนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของมุมห้องรับแขกก่อนนะคะ เมื่อกี้ลืมแจ้งฝ้าเนี่ยเราทำเป็นฝ้าหลุมนะคะ ติดตั้งโคมไฟสวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นบนกันเลยค่ะ สำหรับฟังก์ชันด้านบนนะคะ มีสามห้องนอนกับหนึ่งห้องน้ำค่ะ โถงบันไดนะคะ มีการทำโคมไฟให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวห้องแรกนะคะ ที่เราจะพามาดูกันนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะสำหรับห้องนอนที่อยู่ด้านหลังนะคะ ห้องนี้เนี่ยกว้างนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างนะคะ เป็นบานสไลด์ค่ะ ติดตั้งในส่วนของบานมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพามาดูในส่วนของห้องนอนนะคะ ซึ่งเป็นห้องกลางค่ะ ห้องนี้เนี่ยไซส์กระดาษกำลังดีนะคะ จะทำเป็นห้องเก็บของหรือว่าเป็นห้องนอนของเด็กๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ พามาดูห้องน้ำก่อนค่ะ ห้องน้ำนะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะคะปูกระเบื้องเต็ม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนใหญ่นะคะ Master Bedroom กันค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ ไซส์สามารถตั้งเตียงหกฟุตเฟอร์นิเจอร์ได้สบายเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ด้านนอกนะคะ ระเบียงเนี่ยเราทำ terrace ให้ด้วยนะคะ ซึ่ง terrace อาจจะไม่ได้กว้างมากนะคะ แต่ก็กำลังดีค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ติดตั้งในส่วนของไฟให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีเมทัลชีทพร้อมกับในส่วนของรางน้ำนะคะ กันฝนตกให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ราคาขายเพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ทางเราฟรีในส่วนของค่าโอนกรรมสิทธิ์ให้ด้วยค่ะ บ้านนะคะมาด้วยฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ชื่อหมู่บ้านบัวทองสี่ค่ะ ใกล้กับวินรถตู้นะคะ เดินทางสะดวกค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านเส้นบ้านกล้วยหลังนี้ไม่ควรพลาดนะคะ หากสนใจนะคะ ติดต่อช่องทางท้ายคลิปได้เลยค่ะ ทางเรานะคะมีการประเมินวงเงินให้ก่อนยื่นกู้ฟรี คิดจะซื้อบ้านนึกถึงเราค่ะ บ้านดีบ้านสวยพร้อมอยู่ บ้านพร้อมอยู่ ไม่ต้องรอสร้างค่ะ